สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาสอนการแต่งเพลงในกลุ่มในหมวดเส้น เมื่อวานนี้สอนไปแล้วครับ ในหมวดนิยาม การแต่งเพลงในหมวดนิยาม ในกลุ่มนิยามนี่ก็สิยากแบบหนึ่งครับ คือถ้าแต่งเพลงในหมวดนิยามนี่มันสิ ผู้ใดคนนั้นต้องอ่านหนังสือมากเลยครับ ต้องอ่านพวกกวีของทุกๆ ท่าน บ่ว่าสิเป็นศรีปราชญ์ หลวงวิจิตรวาทการ สุนทรภู่ หรือเกี่ยวกับกวีที่เพิ่นเขียนอยู่เก่าๆ ต้องอ่านทะลุปรุโปร่งหมดเลยครับ คืออ่านหนังสือแบบหมดสมุดหอแห่งชาตินะ นี่คือความยากของเขียนนิยาม เพราะว่าคำมันต้องคม แต่ว่าในหมวดการเขียนเส้นเรื่องนี่ก็ การเขียนเส้นเรื่องนี่ครับ บางคนก็ว่ามันบ่ยาก แต่ว่าการเขียนเส้นเรื่องนี่ เฮาก็ต้องมาวางเส้น มาวางพล็อตไว้ ก็คือเฮาต้องเขียนสคริปต์ การเขียนนิยามนี่เฮาบ่ต้องเขียนสคริปต์ก็ได้ เพราะว่านิยามนี่ความรู้มันอยู่ในสมองเฮาแล้ว เพราะว่าพวกเพลงกับนิยามนี่มันเป็นกาบกลอน มันเป็นโคลง มันเป็นความลึกซึ้งของกวี คือมันเป็นความลึกซึ้งของคำ ของวลี ของกวีที่เฮาถ่ายทอดจากปลายดินสอ ปลายปากกาลงไปในกระดาษ มันคม คือมันอยู่ในสมองเฮาแล้ว แต่ว่าการเขียนเพลงในกลุ่มของเส้นเนี่ย มันจะต้องตั้งโครงเรื่อง ต้องเขียนสคริปต์ ผู้นี้เป็นจั่งซั้น ผู้นั้นเป็นจั่งซั้นนะครับ เอาเริ่มเลยนะครับเนาะ แต่งไปพร้อมกัน ผมเขียนสคริปต์ไว้นิดนึง ผมสิตั้งชื่อว่า อดีตเนาะ เป็นลูกทุ่งอีสาน เอา อดีตฮัก ผมสิตั้งชื่อไว้เนาะ มื้อนี้เฮาก็ถึงมาซอยกัน อดีตฮัก หมากกระโดน หมากกระโดน ครับ มาด้นไป อดีตฮักหมากกระโดนนะ เริ่มเลยนะครับ เขียนแล้วถึงอธิบายเป็นจั่งใด ขึ้นแล้วนะครับ มาด้นซอยกันเนาะครับ เอา ความฮัก ความฮักสำออย เอา ความฮักสำออย เล่นเฮียนน้อยจัดงานกินดอง เล่น ดองไว้ซะก่อนนะครับ เล่นให้มันได้โครงกว่าเก่า เล่นเฮือนน้อย เล่นเฮียนน้อยจัดงานกินดอง เล่นเฮียนน้อยจัดงานกินดอง เอา กินดองเนาะ ดำไปซะก่อน เอาเครือ คอเอือเครือ เขียนได้เลยเครือ เอา ผมเขียนบ่ออกแล้ว เอาเครือหญ้า โอ้ย ยุงครับ เอาเครือหญ้า เอาเครือหญ้า เอาเครือหญ้าตางฝ้าย ตางฝ้าย ผูกจอง ครับเด้อ เอาเครือหญ้าตางฝ้าย ตางฝ้าย ตางฝ้าย ผูกจอง แล้วจอง อู้ จองแล้วกะคล้องหัวน้อง และอ้าย เอ้า แล้วก็คล้องหัวน้องได้ เอาได้แล้วบัดนี้ ได้แล้วนะ เอา โอ้ เอาอีกแล้ว มันคือกันน่ะ เอาสองตัวนี่ เอาไปซะก่อน เอาหมากกระโดน เอาหมากกระโดนแทนไข่ เอาหมากกระโดนแทนไข่ เอา มันคือไข่สระไอคือหลายแต่ละบัดนี้ มันไปจั่งใดบัดนี้ เอาไปซะก่อน แทนไข่กินยามใด ฟาดเอา ฟาดเอา เหลือฮ้าย เหลือฮ้าย อันนี้อ้าย นี่ฮ้ายเนาะ คงสิบ่ปานใด <coughs> เอา ไปต่อนะครับ ต้นเดียวกัน แต่งแล้ว แต่งแล้วกะโยก แต่งแล้วกะโยก แต่งแล้วกะโยกย้าย ย้าย แต่งแล้วกะโยกย้ายไป เอา ดมเดียวกัน สมองกำลังไหลไปตามลายประสาเด็กน้อย โอ้ สมองกำลังไหล บ่เขียนสคริปต์ไว้บางๆ แต่ถ้ามันได้เข้าแต่ละแป๊บมันก็ไหลวืดๆ เลยสมอง เป็นจั่งซี้แหละ มื้อบาง ถ้ามื้อใด เอาต่อเลยนะครับเด้อ บทที่ 2 พอโตเป็น มันกำลังลื่น พอโตเป็นสาว ถ้ามันลื่นเนี่ย มันมื้อละ 50 เพลงก็ได้ พอโตเป็นสาว หยังนะ อ้าย สาว สาว สาวก็ต้องบ่าวเนาะ อ้ายเป็นบ่าว อกยาวครึ่ง คออึงครึ่ง คอครึ่งไม่ คออึงครึ่งไม่อีกครึ่ง ครึ่งหนึ่งเนาะ นอหนึ่งไม่อีกหนึ่ง ไม้โทหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งเนาะ จั่งซี้บ่ ครึ่งหนึ่ง พอโตเป็นสาว อ้ายเป็นบ่าว อกยาวครึ่งหนึ่ง อกยาวครึ่งหนึ่งนี่ อย่าไปคิดว่าอันนั้นยาวครึ่งหนึ่งเด้ ผู้สาวนี่จะไปอ่านกินเขาละ <laughs> โอ้ย ความหลัง เอา ความ เอา ครึ่งหนึ่ง ความ เอา ดำไปสักกะ สมองกำลังไหล ความหลัง สคริปต์กะ ความหลัง ขนาดสคริปต์บางๆ สมองมันลืมอยู่ ความหลัง ใจ พอฮู้ข่าวว่าสิได้เงินว่าซั่น <laughs> มันคือสมองลื่นเด้อติ ความหลังใจยังคิดถึง ความหลังใจยังคิดถึง โลดหวานซึ้งถึงวันรอคอย โลด เอาไปซะก่อน โลดหวานซึ้งถึงวันรอคอย พอฮู้ว่าเจ้าของสิได้เงินมันสั่น <laughs> สมองลื่นตัว ความเข้าซุมื้อเด้อ โอ้ย เอา เอา โอ้ เอา แต่อ้ายผัดกลับมาลืม แต่อ้ายผัดกลับมาลืม น้ำตาซึมผ่าน น้ำตาซึม เอาไปซะก่อน ลูกสัมผัส น้ำตาซึมผ่านสายลมวอย เอา มันกำลังไหล มันไหลไปซะก่อน <coughs> วอย ไปทางไหนบัดนี้ วอย เอาแถมลมวอย ลมวอย ลางร้าย เอาซั่น ลางร้าย วอย ลางร้าย แต่งงาน ลางร้าย แต่ง โอ้ย ลางงาน ลางร้าย แต่งงาน โอ้ แต่น้อย เอา ไปซะก่อน ขี้คร้านลบ แต่งงานแต่น้อย ลางร้ายแต่งงานแต่น้อย ซ้ำด้ามพลอยบ่ได้เข้าเรือนหอ ซ้ำด้ามพลอยบ่ได้เข้า บ่ได้เข้า เอา โอ้ย ซ้ำด้ามพลอยบ่ได้เข้าเรือนหอ เห็นแล้วนะครับนะ เอาเรือนหอ ซ้ำด้ามพลอย ซ้ำด้ามพลอยบ่ได้เข้าเรือนหอ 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 โอ้ย ไล่หมาไอ้เนี่ย โอ้ย ซ้ำด้ามพลอยบ่ได้เข้าเรือนหอ ก็จะอัดไมค์บ่สู้ เอาไว้ ซ้ำด้ามพลอยบ่ได้เข้าเรือนหอ เอาใส่แล้วเนาะบัดนี้ โอ้ย ซ้ำด้ามพลอยบ่ได้เข้าเรือนหอ ซ้ำด้ามพลอยบ่ได้เข้าเรือนหอ โอ้ หมาเห่าขะน้อย จะสิไปฮอดซ้ำไหนบัดนี้ โอ้ย มันสมองข่อยกับกำลังสิใกล้สิจบแล้วแม่ โอ้ย กูสั่งแกเว้ย สมองกำลังลื่นนี่มั้งหั่น วันนี้ไปไหนแล้วบัดนี้ สคริปต์กับ โอ้ย <laughs> เนี่ยครับ วาสนาดวงจันทร์กำลังไหลมานี่ เป็นอะไรมา ไม่ได้เข้าเรื่อง สคริปต์กับไปบักตัวที่เจ้าก็เขียนไว้ อ้าว ต้นไม้แล้วบัดนี้ เสียงเอิ้น เสียงเอิ้นขวัญดัง เงี่ยงหูฟังดังจากบ้านอ้าย เงี่ยหูฟัง เงี่ยหูฟัง โอ้ย ไปไหนแล้วมานี่ เงี่ยหูฟัง ดังจาก เงี่ยหูฟังดังจากบ้านอ้าย ว้าย เพลงก็ไปคนละปอดเด้อ มัน ให้ว่าสิไปแบบนั้นไปแบบนั้น <laughs> อย่าว่ากันนะครับ นี่แหละ เวลาแต่งเพลงนี่นะ เป็นหยังพวกนักแต่งระดับเงินสิบเงินร้อย ระดับประเทศ เขาถึงหนีไปแต่งอยู่ในกลางดงกลางป่ากลางภูเขา มันต้องมีสมาธิอีหลีครับ ก็จะมีผู้เดียวในประเทศไทยในโลกเนี่ย ดวงจันทร์ ตะวันทองเนี่ย อยู่หม่องใดก็แต่งได้ แต่ว่าก็ฝืนความรู้สึกเติบ ถ้าบ่แม่นว่าเพื่อเงินเพื่อชื่อเสียงก็บ่เฮ็ดคือกันนั่นล่ะครับ <coughs> น่าจะมีคนเดียวในโลกนี่นะ เสียงเอิ้นขวัญดัง เงี่ยหูฟังดังจากบ้านอ้าย อ้ายแต่ง อ้ายแต่งกับผู้สาวใหม่เด้อ อ้ายแต่ง <laughs> อ้ายแต่งกับผู้สาว อ้ายแต่งกับผู้สาวใหม่ คงสิใกล้ คงสิใกล้ได้ฤกษ์เข้าหอ โอ้ย คงสิ คงสิ คงสิใกล้ ได้ คงสิใกล้ได้ฤกษ์ ฤกษ์เขียนได้เนาะ ฤกษ์นี่ โอ้ย ได้ฤกษ์ ได้ฤกษ์เข้า คงสิใกล้ได้ฤกษ์เข้าหอ หมากกระโดน หมากกระโดน หมากกระโดนที่ หมากกระโดนที่เคยเป็น หมากกระโดนที่เคยเป็นไข่ หมดความหมาย หมดความหมาย เหมือนบุญไม่ อู้ แต่หมดความหมายเหมือนบุญไม่พอ เห็นอยู่นะครับ หมดความหมายเหมือนบุญไม่พอ ความหมายบุญไม่พอ ฝาดจนแค้นจอลอ ฝาดจนแค้น แค้นจอลอ ฝาดจนแค้นจอลอ ฝาดจนแค้นจอลอ อู้ ยุงกะไร นั่งจอกอปาดหยาดน้ำตา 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 ผมมาสิเอาสี่บทนี่ครับ อันนี้คือบทที่ 1 เด้อ ส่ำนี้ก็พอเข้าใจนะ เพราะว่าสมาธิไปล่ะ วางหมากุ้งกุ้งกัน ส่ำนี้ก็ฝืน มันคงสิออกทะเลหลายกว่านี้ คือการแต่งเพลงถ้าสมาธิมันเสียนี่นะ ผมกล้าท้าทั่วประเทศไทยเลยว่า ไผก็ซ่าม ถ้าแต่งเพลงเนี่ยต้องมักความเงียบครับ ถ้าสิไปแต่งแบบอยู่ในผับอยู่ในบาร์ มันก็สิได้บางส่วน ความละเอียดแต่บ่มีดอก บัดนี้ถ้าสมมุติว่าแต่งเพลงเนี่ย มันคือเหมือนพระเข้าฌานน่ะนะ ถ้ามีเสียงปึ๊บ เสียงปั๊บ เสียงหยัง เขาเนี่ย นักแต่งเพลงเนี่ยนะ ถ้าคือเป็นแบบว่ามันเหมือนกับอยู่ในโลกของ กำลังอยู่ในโลกของแต่งเพลงแล้ว มันสิบ่มี มันสิอยู่ในกว้างของโลกอีกโลกหนึ่งครับ มันสิไป ความคิดมันสิไปหน้าแบบนั้นแบบนี้ แบบว่ามันครบวงจรหมด ผู้เดียวมีเป็นร้อยคนในเส้นสายอยู่หั่น นั่นแหละนะ นี่นะครับ <laughs> นี่ เอามาเบิ่งมานี่ วันนี้การแต่ง มื้อวานนี่การแต่งเพลงนิยามเนี่ยครับ การแต่งเพลงนิยามนี่คือยังอธิบายไปแล้ว มันจะบ่มีคำว่าผม ว่าน้อง ว่า มันจะมีคำว่าผม ว่าเรา ว่าพี่ ว่าอ้ายนะครับ พวกแต่งเพลงนิยาม มันจะบ่มีอันสรรพนามบุคคลที่หนึ่งที่สองอยู่ในเนื้อเพลงเลย สรรพนามบุคคลนี่ครับ บ่แม่นสิ่งของ สรรพนามของบุคคลตั้งแต่ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็มีตั้งแต่ you he it them เนี่ย ถ้าเป็นคนไทยก็เขา ผม ฉัน เธอ นะ นี่แหละครับ ตั้งแต่กัน บัดนี้เพลงที่ผมเขียนมื้อนี้ครับ ที่สอนเนี่ยมาแนวมื้อนี้คือ มันเป็นเพลงของเขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มเส้น ในกลุ่มเส้นเป็นไงสิร้องให้ฟังนะครับ อดีตฮักหมากกระโดน อดีตฮักหมากกระโดน มันสิเป็นเส้นนะครับ เขาติดตั้งเขานี่ไว้ ดีขยาย มีฉัน มีผม มีเธอ มีเขา มี she ก็มี you มี you มี your มี he มี his มี she มี her นั่นแหละ มี they มี them is has everything แต่ว่านี่แหละครับ อดีตแล้วมันเอาร้องเลยนะ สิร้องกันฟังวันนี้ มันเป็นเพลงอยู่ในอันหมวดเส้นนะครับ มีเขา มีเธอ มีฉัน มีผม ผมตั้งโครงว่าอดีตฮักหมากกระโดน เอานะครับเนาะ เป็นเพลงลูกทุ่งอีสาน เอาไปปรับภาษาไทยก็ได้ ที่แต่งสดๆ เห็นกันเนาะ ความฮักซ้ำ โอ้ย เอาไปทำนองได้ดีเนาะ ดีดีดี หาทำนองก่อน ก็คงไม่พอเล่นตาดอดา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  นี่ก็บ่ มันโดนนะ ห้วยกำฝ่ายเจ้าเฮ็ดจัง เอามานะ เอานะ เอานะ เอา ความฮัก เอามา มา มา <laughs> หาทำนองกันอย่างนี้ ความฮักซ้ำอ้อย เล่นเฮือนน้อยจัดงานกินดอง เอาเครือหญ้าทางฝ่ายผูกโจ เอาไหม ไหม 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 ความฮักซ้ำอ้อย เล่นเฮือนน้อยจัดงานกินดอง เอาเครือหญ้าตั้งฝ่ายผูกจอง แล้วก็คองหัวน้องและอ้าย เอาหมากกระโดนแทนไข่ กินยามใดฟาดเอาเหลือให้ แต่งแล้วกะโยกย้าย ไปตามลายภาษาเด็กน้อย พอโตเป็นสาว อ้ายเป็นบ่าวอกยาวครึ่งหนึ่ง ความหลังจะยังคิดถึง ลูดหวานซึ้งถึงวันรอคอย แต่อ้ายผัดกลับมาลืม น้ำตาซึมผ่านสายลมวอย ลางร้ายแต่งงานแต่น้อย ซ้ำดามพลอยบ่ได้เข้าเรือนหอ เสียงเอิ้นขวัญดัง เงี่ยหูฟัง ดังจากบ้านอ้าย อ้ายแต่งกับผู้สาวใหม่ คงสิใกล้ได้เลิกเข้าหอ มากกระโดนที่เคยเป็นใคร หมดความหมายเหมือนบุญไม่พอ ฝาดจนแขนจอลอ นั่งจอกอปาดหยาดน้ำตา เห็นไหมครับ อันนี้มันสามท่อนนะ ถ้าเพลงนี้ไผสิเอาไปแต่งเป็นท่อนที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด ครบสี่ เอาไปใช้เลยครับ ผมบ่สงวนลิขสิทธิ์ เอาไปดัดเอา เพราะว่าที่แรกว่าท่อนสามมันสิเอาคักๆ ท่อนฮุกกันนะ พอเสียงกันหมาเห่าปุ้งปุ้งไปทั่วทีปเลยนะครับ เพลงแบบนี้นี่มันเป็นเพลงอันอดีต มันเป็นเพลงเส้นสัมผัสกะ อันนี้ก็สัมผัสเต็มร้อยแล้วครับ ลมบทที่ 1 ลมที่ 1 ไปสัมผัสอยู่บทที่ 1 ลมที่ 2 คำที่ 3 อันนี้เต็มเป๊ะเลยนะครับนะ นี่แหละครับ เพลงที่ว่ามันเป็นแนวเส้น มันจะมีชื่ออ้าย ชื่อน้อง เห็นบ่ครับ มันมีครบเลย สรรพนามทั้งมนุษย์ ทั้งสิ่งของเข้ามาครบสมบูรณ์แบบ เพลงนิยามจังหวะนี่ มันจะบ่มีสรรพนามของสิ่งของมนุษย์เข้ามานะครับ แม้แต่สรรพนามของสัตว์ที่มันมีชีวิตก็แทบจะบ่มีเลยครับ เพลงนิยามน่ะ มันจะเป็นลม เป็นอากาศ เป็นภูเขา โดนๆ จั่งจะมีนก นกบินจอบตับตับกันจั่งเทละหนึ่ง มันจะบ่มีสิ่งนั้นเข้าไป นี่คือคำนิยาม มันเป็นกวีนะครับ เพลงนิยามยากคนละแบบ เอา ผมลองร้องให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะ ผมว่าผมสิจำทำนองได้บ่ บ่ได้ถ้าเปื้อนไมค์ก็ซ้ำนะ เอา นี่แหละครับ แต่งสดๆ นำกันพร้อมกัน อดีตฮักหมากกระโดน เพลงสังวาสในกลุ่มแนวเส้นเรื่องนะครับ ความฮักสำออย เล่นเฮือนน้อยจัดงานกินดอง เอาเครือญาติทางฝ่ายผูกจอง แล้วก็คล้องหัว คือสิบ่ได้หรอกครับ เอาใหม่ ถ้าเอาใหม่ก็ลืม ว่างั้นฟิวมันเข้าเนาะ นะครับ เอาลอง ผมสิลองเทื่อหนึ่ง ลดคีย์ลงจักหน่อย ความฮักสำออย เล่นเฮือนน้อยจัดงานกินดอง เอาเครือญาติต่าง เอาใหม่ๆ ครับ ความฮักสำออย เล่นเฮือนน้อยจัดงานกินดอง เอาเครือญาติต่างฝ่ายผูกจอง แล้วก็คล้องหัวน้อง บ่ได้ครับ มันเส้น มันบ่คือตัวเก่า เอาใหม่อีกเทื่อหนึ่งดู ป๊าด ผมคือที่ขี้ร้ายแต่ อดีตฮักหมากกระโดน ทำนองใหม่ มันอันแรกก็คือเนาะ ความฮัก ความฮักสำออย เล่นเฮือนน้อยจัดงานกินดอง เอาเครือหญ้าต่างฝ่ายผูกจอง แล้วกะของหัวน้องและอ้าย เอาหมากกระโดนแทนไข่ กินยามใดฟาดเอาเหลือหาย แต่งแล้วกะโยกย้าย ไปตามลายภาษาเด็กน้อย พอโตเป็นสาว อ้ายเป็นบ่าวอกยาวครึ่งหนึ่ง ความหลังใจยังคิดถึง ลูดหวานซึ้งถึงวันรอคอย แต่อ้ายพัดกลับมาลืม น้ำตาซึมผ่านสายลมวอย ลางร้ายแต่งงานแต่น้อย ส่ำดำพลอยบ่ได้เข้าเรือนหอ เสียงเอิ้นขวัญดัง เงี่ยหูฟังดังจากบ้านอ้าย อ้ายแต่งกับผู้สาวใหม่ คงสิใกล้ได้ฤกษ์เข้าหอ หมากกระโดนที่เคยเป็นไข่ หมดความหมายเหมือนบุญไม่พอ ฟาดจนแค้น ฟาดจนแค้นจอลอ นั่งจอกอปาดหยาดน้ำตา ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็คงสิเข้าใจแหละครับ ลูกสัมผัสหยังก็คือเก่าหมดเนาะครับ เป็นเพลงในแนวของเป็นเส้นเป็นเรื่องเป็นราวที่ว่ามีฉัน มีผม มีเธอ มีเขา มีเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้ครับ หวังว่าสิบ่ได้ความรู้น้อยก็หลาย กราบขอบคุณครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟัง